สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับอันนี้เป็นคลิป EP 2อันนี้แน่นมากครับมาดูการถอดชุดคลัตช์ฝั่งขวากันนะครับเดี๋ยวรอลมสักครู่นะ เดี๋ยวเรารอลมก่อนสักครู่นะครับ อันนี้แน่นมากเลยน่าจะใช้บล็อกถอด10ล้อ ใช้บล็อกไอ้บล็อกลม10ล้อครับขันมานะครับ เดี๋ยวถ่ายดูมุมสูงๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวระหว่างที่รอนะครับยิง ฝั่งคลัตช์นะครับ เดี๋ยวถอดฝาจานไฟไปก่อนพังๆนะครับ ก็ผ่าเสื้อฝาออกมาแล้วนะครับฝาครอบคลัตช์ออกมาแล้ว ก็ดูวิธีการผ่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดือย ไม่เกี่ยวกับสายเดือยยิงเขาออกไง อันนี้ก็ถอดฝาจานไฟครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเวฟ 125 S หรือ R ก็ไม่รู้ครับลูกค้าส่งมาทำ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อถอดฝาจานไฟนี่แหละครับ จะดูแถบแม่เหล็กเอาครับเพราะลูกค้าไม่ได้บอกนะครับ แต่ชุดไฟไล่เรามี2ชุดเลยทั้ง S และ R นะครับ ใครส่งเครื่องมาทำอย่างเดียวก็เรามีชุดไฟไล่ให้เสร็จเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย อันนี้ก็ติดกาวมาค่อนข้างแน่นนะครับ สตาร์ทมือด้วยครับมีเฟืองคันสตาร์ท นี่ครับ อันนี้เป็นเวฟ 125R สตาร์ทมือครับ เนี่ยครับดูจากติ่งเล็กๆตรงเนี้ยสังเกตติ่งมันนะครับ สั้นๆแบบนี้ก็เป็นตัว R นะครับสันนิษฐานไว้ก่อนเลย นะครับถ้าเกิดยาวๆก็เป็นตัว S นะครับ พวกบังลมพวกตัว S นะครับถ้าเป็นหัวฉีดก็จะมีติ่งเยอะๆหน่อยหลายๆติ่งหน่อยนะครับ อันนี้เราใช้เบอร์17ยิงออก แล้วก็ตัวดูดจานไฟนะครับดูดออก หลุดแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือช่วงกลางแล้วครับ อันนี้ก็ เตรียมตัวนะครับ ลืมสปริงคันสตาร์ทครับตอนนี้ ผ่าเพลินครับ เมื่อวานผ่า110กับซุปเปอร์คัพครับ เมื่อเช้าเวฟ100ครับ ตอนนี้เป็น125ครับ อาจจะงงๆได้ อันนี้ก็กำลังจะแยกล่างแล้วนะครับ เมื่อกี้ลูกค้าอยุธยานะครับ มาเอารถเผลอแป๊บเดียวนะครับ คนผ่าผมผ่าจะเสร็จแล้ว ก็ เวลาเอาออกส่วนมากจะเอาออกฝั่งซ้ายกันนะครับ แต่ว่าที่นี่จะเอาออกฝั่งขวานะครับ เพราะว่า เวลาทำเต็ม นะครับ ต้องเอาเกียร์เอาอะไรออกทุกอย่างเลยนะครับ จะเอาออกฝั่งซ้ายแล้วคาเกียร์ไว้ไม่ได้นะครับ ต้องเอาออกหมดเลยนะครับ ที่นี่ เอาออกให้เหลือแต่แข้งเปล่าๆเลยนะครับ แต่ไดสตาร์ทไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ติดเกี่ยวกับอะไรเลยนะครับไดสตาร์ท แน่นมากครับ